Shanghai ครับตอนนี้โอ้โหทะลักทลาย demand การซื้อบ้านใน Shanghai โดยเฉพาะยิ่งหรูๆนะฮะจุดที่มันหรูๆตามโค้งแม่น้ำต่างๆที่มันหายากเนี่ยแข่งกันทำโครงการหมู่บ้านคอนโดอะไรกันเต็มไปหมดแล้วก็ทำแบบ high luxury high เลยนะฮะเท่าที่ผมเช็คราคาเนี่ยต่อตารางเมตรเอ๊ะกรุงเทพเนี่ยแพงที่สุดเนี่ยตารางเมตรละเท่าไหร่เพื่อนๆใครมีข้อมูลบ้างนะฮะ ที่ Shanghai จุดที่แพงที่สุดที่แถวแถวตรงริมขอบแม่น้ำเนี่ยที่ Shanghai เนี่ยตารางเมตรตก 200,000 หยวนนะผมคูณแบบโง่ๆง่ายๆเลย5 1 ล้านบาทตารางเมตรละล้านบาทนะฮะ <laughs> จะอะไรขนาดนั้นนะตอนนี้นี่คือ top luxury apartment นะครับที่เขาขายกันตารางเมตรละล้านเว้ยกรุงเทพเองก็ไม่ถึงหรอกตารางเมตรละล้านนะเกินไปโหดมากโหดมากนะครับราคาพุ่งสูงไปขนาดนั้นแล้วอันเนื่องมาจากนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลจีนอัดฉีดเงินเข้ามาในภาคอสังหา หลังจากนี้ต้องติดตามกันให้ดีนะครับนี่กระเตื้องแล้วนะราคาบ้านแต่ผมบอกเลยว่ามันเฉพาะไอ้เมืองใหญ่ๆเมืองเล็กๆมันยังไม่ได้ขนาดนั้นแต่เมืองใหญ่ๆเนี่ยมันเห็นชัดเจนแล้วว่า demand มาเพียบเลยนะครับ